ฉันเริ่มจะใจหาย เมื่อมองฟ้าไกล ฟ้าไกลจะรุ่งสาง เริ่มมีแสงรำไร รู้ว่าไกลเวลา จากกัน แสนไกล หัวใจเริ่มสลาย แต่จะทำเช่นไร อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนจะต้อง ไป
ไม่น่าตายเลย
พูดถึงเหลน <laughs> แล้วอย่างเดียวอรุณพงษ์เนี่ยนี่กลับบ้านไปวาดรูปเหลนมาแปะเลยนะ
อ๋อเห
จริงเหรอ
นี่ไปวาดรูปเหลน
รอ
เหลน
มา
เออ
วันนี้วาดรูปเหลนมา3 คน
อ๋ออยากเห็นเหลนจังเลย
อ๋อ
อยากให้
ว่าดีหรือเปล่า
โอ้โห
เหลนเราต้องหน้าตาดีนะ
ดีมากอันนี้แบบเขาดีอยู่แล้วไง
อ่ะ
ตระกูลเรา
ต้องได้ป้ามันมาบ้าง
ดูไหมดูไหม
บ้าเหรอ
ดู
ฉันเป็นป้า
นี่ไงเหลนเราเห็นว่า
อ๋อเหลน
รู้เลยอ่ะลูกใครหลานใครอ่ะ
โอ้เทพบุตรสันปันแต่ง
แต่นี่คนซ้ายสุดนี่ลูกใคร
ลูกพี่ฮั่นกับพี่ตุมตาม
ครับผม
ใครพ่อใครแม่วะเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ใครพ่อใครแม่
พ่อเนี่ยน่าจะเป็นพี่ฮั่น
อ๋อ
คือ
เพราะว่า
ได้ตาม
ได้อยู่
อ๋อ
ต้องเป็นตัวพ่อต้องเป็นตัวพ่อ
ส่วนดวงตาเป็นแม่อย่างนั้นเหรอ
พี่ตุมตามต้องเป็นแม่
เป็นแม่
ตานี่
ได้มานี่นะ
ได้พ่อมานะตาเนี่ย
เดี๋ยว
ฮะ
ไม่ใช่
อะไรจะรู้ลึกขนาดนั้น
เฮ้ยขยับขยับขยับ
ไม่ได้
คนกลางคนกลาง
ออก
ขาวแบบนี้หน้าทางดูหน่วยก้านแล้วน่าจะได้แกรนมาหน่อย
อ่ะพี่แกนอ๋อ
อ่า
ๆได้แกรน
โอ้ย
ใช่
คนนี้เต้นเก่งด้วย
มาหน่อยๆ
อ่า
อาจจะได้แม่
โอ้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 ยน่ากลัวจังเลย ฉันต้องกลัวฉันต้องกลัวหรือเปล่า
และพ่อล่ะ
พ่อเนี่ย
แม่คนเดียวก่อนแล้วกันแม่คลอดลูกคนเดียวแม่แบบเป็น single mom
เป็น single mom
ไปคุยกับแม่ก่อนว่าแม่พ่อผมคนไหน
เดี๋ยวคนสุดท้ายคนสุดท้ายคน
คุยนะ
คนขวาสุดล่ะ
สุดท้าย คนสุดท้ายขวาสุด
ลูกผมเองลูกผมเองแล้วกันผมเสียสละให้แล้วอัน
ช้าเฉย
อ๋
อ่ะ
เดี๋
เดี๋ยว
อ
หน้าเหมือนผมสุดแล้ว
ยว เอาจริงเหรอ
จริงอ่ะดูสันจมูก
เดี๋ยวก่อนตอนพี่ว่าพี่ไม่เคยคิดถึงตั้มเลยนะ
จมูกนะ
พี่มีนิดนึงสันจมูกอะไรอย่างงี้ดูดวงตาโอ้
แต่เอาเป็นว่าเหลนพวกเราก็หน้าตาดีทุกคนเลย
ย
แอบหน้าเหมือน
เนาะ
หน้าตาดี
โมนาเหมือนกันนะเนี่ย
หน่วยก้านดีกันหมดทุกคนเลยอ่ะ
มันไปเจอเขาเลยไหม
แต่
เฮ้ยเฮ้ยฮะเฮ้ยจะให้เหลนออกมาเหรอ
ออกมาหาใกล้ๆดี
ออกมาได้เหรอ
โอ้ยขยับได้
กว่า
มาเลยมามา
อาเชิญออกมา
มาเชิญน้องๆครับเดอะสตาร์ 10ครับ 3คนมาแล้ว
ครับผมมาเลยมาเลย นี่
โอเค
ผู้ชายมานี่ออกหน้าออกตาตลอด
เป็นยังไงบ้าง วันนี้มาทำอะไรคะเด็กๆ
อืม
ก็มาดูพวกพี่ๆโดยเฉพาะเลยครับผม
อ่
เอ
ก็มาดูการทำ
า
อ
งานครับผมใช่พวกเราก็เป็นครอบครัวเดียวกัน
อ๋อ
พูดถูกพูดดี
แล้วเป็นไงบ้างครับบรรยากาศวันนี้ happy ไหม
ดูแล้วรู้สึกไงบ้างล่ะลูกเอ้ย
ปกติ
happy ครับสนุกดีครับ
ครับก็ happy สนุกแล้วสนุกมากแล้วก็
ทำไมดูกัดฟันนะซีดี
อุ้ย ดูน้องตอบจาก inner เนาะ
ดูกัดฟันเนี่ย
happy ครับสนุกดีหน้าซีดีสนุกมากครับผมพูดเลยตรงนี้พี่ประทับใจตรงนี้เลยอ่ะคือแบบ
ครับ
สน
ไม่ใช่อ่ะเออ
ุก
ก็วันนี้ก็
แล้วก็
happy เนาะมีน้องๆมาร่วมกันดูวันนี้ใช่ก็ขอบคุณมากๆที่มาร่วมทำบรรยากาศวันนี้ให้สนุกสนานมากขึ้นนะ
happy
ครับผม
ครับแล้วเดี๋ยว
ครับผม
เราคงจะได้ทำงานร่วมกันอีกแน่นอน
โอ้ยแน่นอนทำงานร่วมกันอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
เพราะอะไรพี่ดิว
เพราะว่าคอนเสิร์ต10 ปีเดอะสตาร์ของเราไง เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นด้วยกัน
ดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น
ฝันที่อยากเป็น
ดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล
ดาวดวงนั้นและ เต็มที่เต็มที่
ก็รับรองว่าปลายเดือนมิถุนายนนี้เจอกันแน่นอนคอนเสิร์ตใหญ่พวกเรา 10 ปีเดอะสตาร์นะครับ
ถูกต้อง
พูดเลย
รับรองว่าอบอุ่นแบบนี้ได้เจอกันทั้งบ้านแน่นอน
แน่นอน
ใช่แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็อยากจะแบบว่า ให้อวยพรให้น้องๆหน่อยเนาะแบบว่าต้องมาเจอกับการทำงานจริงๆแล้วอะไรอย่างงี้
ใช่
อ๋อก็
เนาะก็ขอให้แบบสู้ๆเนาะ
จริงจริงอยากให้สู้ๆนะครับเต็มที่
ครับผม
สุขภาพแข็งแรงด้วยจะได้ทำงานเยอะๆนะคะ
การทำงานมากๆเย
ใช่
ขอบคุณค้ รับ
ไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่นอนกลางวันไม่ต้องหวั่นไหวไม่ต้องมีอยู่ไหนให้เป็นเหมือนใครเขาไม่รับไม่รู้ไม่ดูทีวีไม่มีความหลังแต่ทำทุกๆอย่างไม่ได้ไม่เอา ไม่ท้อไม่ฝันไม่ดึงไม่ดันไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องประสาทร้อนอย่างดีก็พอใช้ไม่ซื้อไม่หาไม่ตีราคาเกี่ยวกับความรักไม่เคยคิดรับปากถ้าไม่เข้าใจ โลกนี้มันคงจะพอมีพื้นที่ส่วนตัวไม่ต้องกลัวว่าใครไม่เข้าใจ จะคิดเข้าข้างตัวเองในบางครั้งก็ปลอดภัยเหมือนที่ใจต้องการ
จมอยู่กับตัวเองติดอยู่กับเวลา ทำไมเธอไม่มา เธอหายไปนานเหลือเกินยังมีคนที่คอยอยู่วันและคืนเฝ้ามองมาใคร ทำให้เธอห่างเหิน ผ่านไปแต่ละวันก็ยังหวั่นในใจ ว่ามันเกิดอะไร กับรักที่เธอให้มา เธอยังรักฉันหรือเปล่าเธอมีใครสำคัญกว่าเพียง แค่ คิ ยังปวดร้าวเพราะว่าใจ กลัว กลัวว่าเธอจะทิ้งกันจาก ไป ลืมคนที่เคยบอกรักกัน ลืมทุกๆอย่างมันอ่อนล้าและสับสน
จากกันไปซะตั้งนานจากกันไปซะตั้งไกลแต่ทำไมไม่ทักไม่ทายฉันเลยเจอหน้ากันแล้วทำงงอย่างกับคนไม่คุ้นเคยทำเป็นมาเป็นชายเชื่อเลยคนเราจากกันไปตั้งเป็นปีแต่ความจำฉันยังดีต่อให้อีก100 ปีก็ลืมไม่ลงแต่ที่เธอไม่ยอมทำกลับมาทำหน้างงๆ
คนอะไรฉันหลงลืมกันง่ายได้อย่างนี้
ไม่นึกเลยจะลืมหน้าคนอย่างฉัน เธอ คนสำคัญทั้งคนเธอ
ลืมฉันลืมฉันได้ไง
ทำไมนะทำไมนะ
ทำเป็นไม่ทักทำเป็นไม่ทัก
ทำไมนะทำไมนะทำเป็นไม่ทักไม่สนใจ ทำไมนะทำไมนะ
ทำเป็นไม่ทักทำเป็นไม่ทัก
ทำไมนะทำไมนะ
คนเคยดีต่อกันเจอกันไม่ทักทาย
Yeah.